สวัสดีค่ะ นี่วันนี้เรามาแกะพัสดุนะคะ อันนี้เลย อันแรก เป็นเสื้อเบิ้งให้เบิ้งข้างหลัง
ว้าว
อันนี้เป็นข้างหน้าเบิ้งผู้ใดสวยๆนี่ แม่นเลย อันนี้ข้างหลังนะคะ
<laughs>
จะเป็นเสื้อเบอร์นี่อันนี้แกะ มันเศษสองตัวเดี๋ยวสิเอาไว้แจกเล่นเกมตัวนึงแล้วก็ตัวนึงเดี๋ยวเอาให้พ่อใหญ่ใส่ค่ะ เนื้อผ้าดีมากนี่ข้างหน้า เบอร์19อันนี้ไม่ได้บอกเลขนะจ้ะ นี่อันนี้ข้างหลัง
แม่นว่าล่ะลูก
บ้านฮักหัวใจแกล้งบักคัก
อืม
อันนี้นะคะก็เป็นของ พี่ๆแม่ๆ
เพิ่ง
คนที่สนิทใกล้ชิดนะคะ
มีซื้อเรียบร้อยบ่ลูก
มีชื่อทุกตัว
อืม
แต่ว่าพ่อเฮ็ด
อืม
เกินมาตัวหนึ่งไว้ถ้าให้เล่นเกม
อ๋อเอาไว้ให้เล่นเกม เอาไว้เล่นเกมในไรบ่ลูก
นี่นะคะ สวย
สวยมากสีชมพูหวานเลย
เป็นเซกีฬาอันนี้จากบ้านพ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักหัวใจแกงบักคักนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้เบิงทั้งแกงเลย นะ ต่อไปนะคะ
เดี๋ยว
อันนี้เป็น ของจาก พ่อสโว
พ่อสวัย ตะกี้อันพ่อสวบ่
เมืองนี่อันนี้
อิหยัง
อันนี้แกะแล้วกล่องนึงนะคะโอ้แกะสองกล่อง เดี๋ยวรีวิวแต่ละอย่าง อันนี้ก็จะเป็น มันเป็นแบบ เยลลี่ นมเปรี้ยว ลิ้นจี่ ลิ้นจี่สองอัน แล้วก็อันนี้ เกรฟน่าจะเป็นองุ่น นี่เลยที่แพ้มากิน แต่ว่ามันน่าจะมีกลูต้าวิตามินหรือเปล่า เพราะว่ามันจังสิ อันนี้เพชรจ้าพะนะ
ฮะ
ชื่อเพชรจ้า โอ๊ย
เอิ้น
กกนผู้เด็กน้อย
เอิ้นเพชรจ้ามาเอาที่ละลูก
เพชรจ้า
เพชรจ้าลูกจ้า
จ้า
อยู่ใส่อยู่ที่นี่ดิ
เอา
จ้าจ้าพ่อนี่พ่อฝากนี่มาให้จ้าไหมลูก
จ้า
อยู่หน้าบ้าน
อยู่ในเต็นท์นั่นแหละ เขาเต้นแล้วครับหนาว <laughs> หนาวเพิ่นเขาเต้นแล้วนอนในเต็นท์ได้กลางเต็นท์ในบ้าน
ไปละ โอ้ยมาละ
มาเอานี่
ผู้นั้นฝากของมาให้บักลาเร็วมาหาพ่อเร็ว
นางตัวว่าอยากได้แมันบ่ เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเพิ่นอยากใส่เด้
บ่รู้เลย
ลูกเนี่ย เอ้ยบ่ปากแล้วเป็นอย่างวะ
อืม
น้อยอกน้อยใจอย่างเดียว
อุ้ยอันนี้เหรอ
เย็นเขาแก็บ โอ้มีแต่ขนมมีแต่นี่เลยวะ
บอแข็งแข็ง
อ๋อเอารอรุ่นเอา
อุ้ยมีลำโพงพร้อมนี่
โอ้ย
ลำโพงกับไมค์นะคะ
อื
ก็เป็นเซตเกาหลีเขาสื่อสีชมพู
ม อ๋อเออ
ก็ได้ดีเลยซ้อมมือแรงซ้อมมือแรง อันนี้เป็นไฟอุ้ยไฟแร่สด พ่อส่งแต่ของมีประโยชน์ให้ ขอบคุณพ่อสวัยนะคะ ไฟแร่สด
กลับบ้านมาแต่ละเทือนะครับ
อันนี้แม่แหม่ม กาแฟ birthday ให้แม่แหม่ม
อืม กาแฟลดน้ำหนักบ่น้อนี่
แล้วมากินกาแฟ
<laughs> บ่แม่นบ่แม่นให้กินแล้วแฮ่งสิซีมใหญ่บ่น้อ
พ่อแบง พ่อน่ารักมากส่งแต่ของมีประโยชน์ให้ใส่ ใช้เลย นะคะ เคยสั่งมากินแล้วตอนซ้อมยูโดมนะ กินอันนึงแล้วก็ซ้อมกินเลยขอบคุณค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาให้น้องกินก็ได้ เพราะว่า
เออแบ่งปันน้องๆนำลูก
อันนี้จะเป็นเยลลี่ โอ้โห ปาด อันนี้ก็เป็นเยลลี่วุ้น
ต้องอันนี้ต้องแช่เย็นแม่นบ่
มากแพงมากขอบคุณค่ะ
อันนี้ต้องแช่เย็น
ลูกเนเน่โอเคอันนี้ให้น้องเนเน่นะคะเดี๋ยวเอาไปฝากน้อง กล่องแรกหมดไปแล้วต่อไปกล่องที่สองนะคะ นี่เด้อพ่อพ่อแม่ผู้ใดอยาก ส่งอย่างมาให้หนูกะ ที่อยู่เดิมได้นะคะเดี๋ยวแกะกล่องรีวิวแบบนี้
นะครับนานๆครั้งมาบ้านนะครับก็จะมาแกะกล่อง <laughs> ประมาณนี้
แม่ฝากจากญี่ปุ่นฮักแพงอุ้ยให้หนูแล้วนี่ ตุ๊กตา แกะเลยนะคะ อุ้ยน่ารักมาก
รีวิวนะครับโอ้
กระเป๋ามีเงินบ่นี่แม่
<laughs> หน่อยเอ้ย
แม่จากญี่ปุ่นนะคะฝากมาให้น่ารักมากส่วนมากตุ๊กตาจากญี่ปุ่นมันสิมีแต่อันตาหักมาพอ
อืม
น่ารักขอบคุณค่ะ กระเป๋าอันนี้กำลังจะเป็นกระเป๋าสตางค์กระเป๋าเงินนะอ่านบ่ออกภาษาญี่ปุ่น ขนมจากญี่ปุ่นอ๋ออันนี้ นี่รสเผ็ดอันนี้รสเนย อ่านบอกได้ค่ะแต่ว่าเบิ่งจากรูป ก็อันนี้ตุ๊กตาพวงกุญแจ พอดีกระเป๋าซื้อมาใหม่เพราะว่าอันเก่ามันดำแล้วก็เลย หาตุ๊กตาไปแขวนนะคะ
เอาซักบ่ได้บ่ใบนั้น
อันนี้ขนมเค้ก เดี๋ยวไว้ให้พ่อใหญ่กินกับกาแฟ เพชรจ้าเพชรจ้ามาเอาสองอันแล้วนี่ อุ้ยกระเป๋าน่ารักมาก
อ๋อของเพชรจ้าบ่นั่น
ของหนูล่ะ
ของเพชรจ้าบ่นั่น
ของเพชรจ้า
หัวเอียงน่ะโตมันซื้อหยังลูกกัน
เพชรจ้าฝากไว้ให้เพชรจ้า
บ่ตัวไอ้ชื่ออะไรนั่น
จ้าตัวนี้ไหม
เออเพชรต้องถามเพชรจ้าจังรู้จัก มันซื้อหยัง
ตัวนี้ที่เพชรจ้าอยากได้น่ะ
มันซื้อหยังลูก
พ่อเบ็ดเอาให้น้อง อันนี้เป็นขนมทุเรียน จากญี่ปุ่นหรือว่าจีนกับบรู เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เฮ้ย มือกรูปพ่อของแพงเหลือบ่ บดยัง ได้ไรอ่ะ
อยู่ไสแน่วะ เหลืออยู่เดิหลายอยู่เด้ลูก
เอามาแซ่ไปแพงมากิน
น้องก็กินอยู่เด้
แมนอุ้ยตั้มบักลาย
น้องก็กินอยู่
ถูกอีกอัน
ที่แรก
พ่อคือเก่งมากไปหาซื้อได้
เออวะ เฮาแวะแทบจะนี่จะเซเว่นเนาะลูกเนาะบางเทื่อแวะเลิกงานแล้วแวะแหมบ่เห็นเด้ตามเซเว่น
แมนบางทีก็ อันนี้อันสุดท้ายนะคะ ไอติม ไอติมปลอม ช็อกโกแลต อย่างเนาะ อ่านบอก
อ่านบ่ออก
นี่นะคะของทั้งหมดก็จะอยู่ตรงนี้ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณพ่อสวัยนะคะอันนี้เป็นของพ่อสวัยสองกล่อง
ของสบายทั้งสองกล่องเลยบ่ลูก
แมนพ่อสวัยเนี่ยเรามักซื้อของแล้วก็ส่งมาให้ตลอดเลยเด้
อืม แล้วก็ของ
แต่บางทีไม่ได้ถ่ายเพราะว่าแบบเขากลับมาเร็วๆเนาะแต่กี้ส่งมาดูๆเราก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่ากลับบ้านปุ๊บก็ต้องเฝ้านอนเฝ้าไปงานบ่ได้อยู่หลายมื้อคือจะแต่แบบนี้เนาะ
อืม
แล้วก็อันนี้ขอบคุณเสื้อจากพ่อแจ็คนะคะพ่อแจ็คเป็นคนออกแบบพ่อแม่ บ้านหัวใจแกล้งบักคักนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะไปแจกจ่ายพี่ๆมีของพ่อของแม่ของหลายคน
อืม
นะคะ เตรียมเลย
ดูอีกโชว์หนึ่งตัวแล้วเอาไว้ลุ้นร่วมสนุกกันในไลฟ์สดบ่
บอตัวหนึ่งเนี่ยให้พ่อใหญ่
บ่
ใส่แล้วก็เหลือใส่แอลอันนึงเดี๋ยวเอาไปแจก
ในหลังอีพ่อก็มีอยู่สองสามตัว
อันนี้บอ
หลังเบาะบ่เสื้ออันนั้น
อ๋อได้
มีอยู่อันนั้นเสื้อหมดคันไฟอันนั้นเออเอาไว้ร่วมสนุกเพื่อน
อ๋อ กี่นาทีแล้ว
แน่ ฝากพ่อแม่ติดตามไลฟ์นะครับไลฟ์คนน้อยนะครับ
ไลฟ์คืนนี้นะคะ
เอาอะไรคืนนี้เนาะลูกเนาะ
คืนนี้เลยเพราะว่านอนเบิดมือแล้ว
เอ อ
แต่ว่าอาจจะ ก็จะเป็นช่วงเวลาเดิมนะคะถ้าเกิดว่ามือพักผ่อนก็สิ กำหนดเวลาแล้วก็กำหนดเวลาลงไหลลืมไหลจังสิตลอดนะคะเพราะว่า
อืม
เฮาหยุดดูเนาะแล้วก็ วันพักผ่อนนะคะ สิเดือดโพดก็สิ
อย่าลืมซ้อมเพลงนำหาเพลงใหม่ๆแกะไปนำลูก
เพลงน้องอาอายเพราะมากฟังแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้แกะ
เออ แกะยังลูก
ไผสิแกะเร็วปะนี่ พอเวลาค่ะ
<laughs>
โอเคอันนี้นะคะเดี๋ยวไป
เอามาแรงตัวแรงเท่ๆจักท่อนหนึ่งเดี๋ยวว่า
จักนาทีหรอ
ฝากพ่อแม่นะครับรุ่นนะครับในมือแรกนะครับ ผมในไลน์มีเสือมาร่วมกิจกรรมให้พ่อแม่ได้ร่วมกิจกรรมร่วมสนุกน้ำกันนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ร่วมสนุกจัดส่งฟรีครับผม หนูฝากหาพ่อแม่คืนนี้ด้วย ดูคลิปนี้แล้ว
ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากติดตามนะคะคืนนี้เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดกัน มีกิจกรรมแจกเสื้อด้วยนะคะ ผู้ใดเข้ามาก็สิได้ ผู้ใดบ่เข้าก็บ่ได้เด้อ
<laughs> อยู่ในรถมี2-3ตัว เดี๋ยวจะมาแจมนำ ให้พ่อแม่ได้ลุ้นน้ำกัน
โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ครับ